สวัสดีครับ พบกับพวกเราในช่วง
Too Fast True Bangkok ครับ
ก็เกมวันนี้ครับจะเป็นแข่งกันสองคนครับผลัดกันตอบคำถามคำถามให้เลือกสิบข้อครับเลือกกันมาทีละข้อแล้วก็ตอบให้ได้ภายในเก้าวินาที เริ่มที่
นัดไหม
เริ่มที่น้องก่อนก็ได้พี่ให้น้อง
ให้น้องก่อน
เอาให้น้องก่อนโอเคเริ่มที่ขอนก่อนอ่ะข้อหนึ่งถึงสิบครับเลือกข้อไหนดี
ข้อสาม
ข้อสามครับกองหน้าที่เคยเล่นให้ True Bangkok United สี่คนครับเริ่ม
โมนิยาครับ ล็อบสัน บอลโควิด
หมดเวลาครับ
ไม่ทันครับ
บ่นได้นะบ่นได้นะพี่
ตำนานเลย
ป่วนก็ได้นะ
ก่อน
อันนี้ต่างชาติหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
จริงๆคนไทยก็ได้
ไม่เป็นไร
ป่วนก็ได้นะตอนนี้ก็ขอไม่ได้คะแนนครับ โอเคครับอ่ะ นัดเลือกครับข้อต่อไป
เจ็ดครับ
เจ็ดผู้เล่นต่างชาติที่เคยได้ให้กับ True Bangkok United ห้าคนครับเริ่ม
เออโบนิยา ล็อบสัน เออ โจโจ้
หมดเวลาครับ
โอ้โห
ไม่เอาชื่อเรา
ไม่เจอกับเจ็บจะตามไปแล้วนะ
ตาวันเลส ใครคน
มาริโอ
มาริโอ
โควิด ทำไมไม่ได้คนวะ
เออว่ะลืมว่าโควิด ถึงก็เพิ่งพูดไปนี่หว่า
ผ่านไปยังไม่ได้สักข้อนะครับ ทั้งคู่ต่อไปครับขอนข้อไหน
ข้อหกครับ
ขอเพลงเศร้าสามเพลงครับเริ่ม
ฝนตกไหมครับ สิ่งสำคัญ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ฤดูร้อน
เศร้าที่แบบเร็วฤดูร้อน
ร้องร้องสักท่อนได้ไหม
เต้นกันอยู่
ร้องสักท่อนได้ไหม
ไม่ลองครับ ไม่ลอง
โอ้โห โอเคนัดครับข้อไหนดีครับ
ข้อสองครับ
ประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ครับสามประเทศเริ่ม
บราซิลอาร์เจนตินา เอ่อแล้วก็ ปานามา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ละ
ใช่เพิ่งเจอกันไป
ง่ายเลย ไม่มันต้องมีข้อโซนยุโรป
ก็เป็นตีเสมอแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้อ่ะต่อไปขอน
แปดครับ
ทีมที่สวมเสื้อเหย้าสีแดงในไทยลีกครับสามทีมเริ่ม
True Bangkok ครับ เมืองทอง
แดงดำนับไหมพี่
นับนับครับ
ขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
โอ้สองหนึ่ง
ถ้าเจอพวกพี่ปกนี่ชนะยับเลย
เออไม่ตอบกันไม่ได้
ดีนะเจอไอ้นัท นัทลุย
อ่ะนัดข้อต่อไป
แปดพี่
แปดไปแล้ว
เอ้า
สี่ห้าแปดเก้าสิบ
สี่สี่พี่สี่
สี่ชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีสามจังหวัดครับเริ่ม
ลพบุรีสิงห์บุรีกาญจนบุรี
โอ้ยอย่างไว
เร็วมีสติอ่ะ
ต้องป่วนต้องป่วน
เอาข้อสิบครับข้อสิบ
คะแนนตอนนี้เป็นเสมอสองสองครับ แล้วก็ข้อสิบชื่อโค้ชที่กำลังคุมทีมไทยลีกอยู่ห้าคนครับเริ่ม
วิดมาครับ มาริโอครับ อิชิ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
มาริโอ
มาริโอซ้ำแล้ว
คนไทยก็เยอะ
เออฝรั่งซะแล้ว
เออ
เอานัดขึ้นนำหน่อยเร็ว
อันนี้
อ่านัดข้อต่อไปอะไรครับ
อ๋อเก้าครับ
ข้อเก้ารุ่นรองเท้าสตั๊ดเอาทั้งรุ่นทั้งยี่ห้อเลยรองเท้าสตั๊ดที่คุณเคยสวมใส่ลงในสนามครับสามคู่เริ่ม
โอ้ได้ลงแมตช์เดียวนี่
ไม่ลงลงซ้อมก็ได้
เริ่มแล้วครับ เออตั้งแต่เล่นมาดิ
อาดิดาอาดิดาส Speed X Speed โฟร์ Nike Phantom จี ที Nike Mercurial นี่พอดีเก้าวิ
เฮ้ยเกิน
พอดีพอดี
เฮ้ย
นะพี่
พอดีครับพอดีพอดี
พอดีพอดีลงช้า
โอ้
เฮ้ยไม่แมตช์หนึ่งใส่สามคู่เลยอะ
สามคู่ ได้ลงแมตช์เดียวนะ
แมตช์เดียวแล้ว
ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง
เอ้ยตัดตัวนี้ไปแล้วผมก็ลงแค่แมตช์เดียวเอง
โอเค
ขึ้นนำแล้ว
ขึ้นนำแล้ว
นายขึ้นนำแล้วสามสอง
สามสอง
ตัวทีเนาะ
ต่อไปอ่ะ
คำถามสุดท้ายข้อหนึ่งมันเลือกข้อหนึ่ง
ขอนะ เพื่อตีเสมอข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง ชื่อสนามฟุตบอลในไทยสามสนามครับเริ่ม
ทรูสเตเดียมครับ
หยุดเป็นนี่หว่า
บี จี สเตเดียม ช้างอารีนาครับ
ใช่ใช่เพิ่งเปลี่ยน
โอเค
เพิ่งเปลี่ยน
ถูกหมดโอ้
เสมอเสมอ
แหม บี จี สเตเดียมเปลี่ยนชื่อแล้ว
นี่ นัดเหลือข้อสุดท้ายก็คือข้อ
ข้อสุดท้าย เท่าไหร่นี่ตอนนี้เท่าไหร่
ห้าห้า
สี่
ข้อห้า
สามสาม
สามเท่า
ยากอยู่นะข้อเนี้ย
ปวดเลย
ข้อนี้ยากอยู่
ปวดเลย
ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีจมูกสามสามคนครับเริ่ม
นารุโตะ
ซูเปอร์แมน ไอรอนแมนฮัก
ฮะ
เออ
ฮะโอเค เรียบร้อย
อยู่ตอนนี้
ไม่เป็นไรเกมต่อ
ทันว่ะ
ตัวทีน้อง
คำถาม
เออผู้แพ้
เอา
ฝนตกไหมปะ
เร็วเพลงเดียว
เอาไม่ได้ เหลืออะไรดี
หา
เอาอะไรนัดว่ามา
อะไรละถ้าม้วนมาได้ไหมม้วนเดียวพอ
ได้
อ่าได้
ได้ เพื่อเพื่อแฟนรายการ
ม้วนเดียวเนาะ
อ่าเพื่อแฟน
เอาไป
ทำ
ลุย
รายการตามไปพี่
เพื่อแฟนคลับ
เออ
วนสายด้วย
ไป รอแป๊บไปตามไป
เอาลุย
ไปดิเร็ว นี่ก็ได้นี่ตรงนี้นิดเดียวนิดเดียว โอ้
อ๋อนึกว่าบ่อทราย
จบไปแล้วครับสำหรับช่วง Too Fast to Bangkok พบกับช่วงต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ